สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เดินทางมาดูงานครับ มาดูงานแปลงที่จะเหมาครับ ครับ มาดูที่ครับ ดูที่รับเหมาถมดินครับ
มันจั่งได้ลดให้เฮาได้ คันเฮาไปบ่ไหวเฮาก็ลดบ่ได้
จักไร่นี่
ทางนั้นมันแปรเพียงผู้สากัน
ไอ้ไร่เท่าใดก่อน
หาหน่อไม้ตะบัด
ไร่บ่ ละว่าเท่าใดก่อน
ไร่สองงาน
ไร่สองงาน
เมื่อยครับพี่น้อง
มาดูงานครับ ไร่สองงาน
มาเบิ่งกันเลยครับ
แม่น
ส่วนมากมีแต่มาดูครับ ไม่ได้ถม
ผมก็บ่ดูดน้ำใส่มา เอา
น้ำอยู่
เอาบอกหิ้วติ๊กมานะ
เลือดติ๊กไหม
ว่าจะบอกว่าหิ้วติ๊กน้ำเลยเนาะ หิ้วติ๊กน้ำกินตัว
ถังอยู่เทิงรถก็มีเลยค่ะ
นี่ นี่อยู่
ไหลไหมแล้ว
ก็ไปใส่แอปนั่นนะ แอปนั่นกับวัดสีเลยเด้อ อีได้เห็นไหมเด้อแอปนั่น
เก็บได้เลย เอาไปโหลด
มันก็ตั้งยิ่งที่ยังกล่องกันเลยเหรอ
นี่
เบิ่งหน่อไม้กันนะ มีหน่อไม้ไปแกงไปยัง
ไม้สักแล้วมันหนีมันแย่งกันนี่
หน่อไม้มีแต่
เบิ่งหน่อไม้ไปแกงกันนะ
อร่อยเลย
โอ้ มันเป็นเพียตัวนี้
มันเป็นเพีย
บ้านมันเป็นเพียจะมาขึ้นมึงดิ
โอ้ย
เอ้า มันก็เป็นเพียวะ น้ำท่วมมันดิ มันเป็นจังซั่นแหละ
โอ้ ปอบเอ้ย
ไม่เหยียบกัน
ยัง โอ้ บ่เห็น บ่เห็น
เป่าหนึ่งเหยียบไว้
เอามาพี่เห็นปลายมันเลย
บีบมันออกเลยไหม โอ้ มันก็สิไหลเด้อ สูงปัน
บอน เอาไปนะพี่
เบิ่งอากาศดีๆ
โอ้ มันบ่แม่นเลย
โอ้ยมันดูดน้ำมันไหลของมันอย่าบอกดอก
ได้ไปแนว
ดูตั้งแต่
ได้ไประดับ
จุ่มที่ติ๊กกัน
โอ้แดดร้อนครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับนี่
ไปแบกถังมาโหลดเรื่องเลยไปเจ้า
โอ้ใส่แบกถังน้ำซิเนาะ กำลังปรับ กล้องวัดที่อยู่ครับ กำลังตั้งค่ากล้องอยู่ครับ
มันขัดกล้อง
โอ้ยใจเงา
มา
ไหลให้บ่เดี๋ยวนี้
ไหลไปเลย ใจออกไปเลยล่ะ
เบิดไป
ไล่ฟองอากาศอยู่ครับ
เอาถอด
โอ้ย
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ตัว
เอาไงมัน
ปอดไปตัว
พอแล้วพอแล้ว
มันฟองอากาศมีอีกว่าอะไรเบิ่งดีๆนะสาย
ว้าวโม่ไปเด้อไม่เฮ็ดหยังกันนะ เอา
โอ้ลัวโอ้ล่วง
เว้าลัวเว้าลวงก็พูดมากอีหลีแล้ว
ตัวแท้
แก้วพี่น้องแก้ว ไปอยากสมทีกับติดต่อมานะครับสองเขียวกับไปครับ
มาครับ
<laughs> ขันสองเที่ยวอยู่หอดคนในตัวเมืองขอนแก่นก็บ่ไหวเด้อครับ โอ้แดด
สลับเม็ดยาง
แดดก็ร้อนครับ
เอาหัวเนี้ยวัดห้องเลยเอาไหม
นี่บัดยัง
เอา
ตะละเม็ด
เออ
เดี๋ยวมา
เป็นคนด้วย
เปิดได้ป่ะนะ
กดอยู่นี่มันกระดีดไป เอาอันนี้คือปลั๊กหมดแล้ว
โอ้ย
ปลั๊กไปทัวร์เลย
ชื่อสายบัตรครับ
เดียวนะมาเลย
แต่ยังไปเอาสายบัตรอยู่นี่เลย
ไปบักเน่าไหม
โอ้แดด โอ้ เจอรถหล่อครับโอ้ เจอรถหล่อครับ โอ้สุดยอดโอ้ ยอดเลยครับได้ชิปเด็ดพอดีเลย สุดยอด รถสวยครับ วัดที่หาระดับครับ
โอ้ยมึงไม่เคยใส่เกินย่าน
โอ้โห มีนะ
ร้อนวะ โอ้แดดร้อนครับพี่น้อง
ว่าง ดังเลยนี่
ไอ้ รถอีกปรุงวะ
มันจับมันถอยไปนะ
อ้า ว ยังไม่ได้ชิปใหญ่ตัวนี้
เวลาเขาบีบใส่คอออกความเนี่ย
รถเขาบีบเต้น แม่นต้นนี่
เอาไปทั้งเส้นเลย
เราเบียดเนี่ยล้างเลย
เอา เจ้ายังฉีดแบบนี้ เต้นฉีดท่านไฟเต้น
กัดมือของอะไร
เอา เนี่ย
ใส่
อันนี้ไง
เออ ภูมิปัญญาชาวบ้านอีกแล้ว
นี่ติเครื่องข้างล่าง
เออนั่นแหละ
ล่าง
เส้น เม็ดอะไรเม็ดยี่เม็ดสาม
นี่อย่างนี้โอ้ย
เออก็ใส่งานในมือไม่เอาไม่น้ำหยังเห็นหนัง
เม็ดสามเม็ดสามหา
ยังบ่ฮอด
เอา
ระดับมันอยู่พี่
วันพัดขึ้นมาวันจะได้ปะเนี่ย เม็ด
ต้อง
เม็ดหนึ่ง
ประมาณเม็ด
เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง
ไปใช่ละ
ข้างล่าง
พูด
เนี่ย
เอาลงตามแน่เราขึ้นถึงไร
โอ้ยหวานด้วย
น้ำไม่ใส่เลย
เอาลงอีก
แรงว่าให้ตากแดดโดนนั่นเลย
ไปอยู่ว่านำอยู่นำ
โอ้ย ลำบากว่าพี่น้อง
โอ้ย
ชีวิตรถดำบ่แม่นขับตลอดเด้อครับ เวียกก็ต้องเฮ็ดครับ ฮะ เอา
สีก็ลืมมากครับซอก็ลืมมากครับ
เอาแมงเล็บนี่แหละครับพี่น้อง
<laughs> ทีมงานบ้านบ้านนี่ลีวะ แจ๋ว
แจ๋วครับพี่น้องแจ๋ว แจ๋วครับพี่น้อง
โอเค วัดที่2 ไร่ 2 ไร่จะงานกว่านี้
มันตั้งเครื่องคือว่าไปเฮ็ด
โอ้ร้อนเลยวะ อ้าวห้อยหัง
ขอบใจแค่เจ้า
ตัดมาแล้ว
เก็บบางๆเลยเหรอ
เขาหันเขาหันไป
ฮ้อนพี่น้อง
โอ้แดดร้อนแท้เลย
เก็บทองพี่น้องกินบักหน้ากันพี่น้อง
นี่เป็นแต่ใส่แต่เนาะของผมเนาะ
ท่านไหนวัด รับเป่ารับเป่า
รักเบาเป็นว่าเสียไปของท่าน
ไปรักคนครับ
แม่นี่คือนี่เด้อ บ้านทั้งหมดก็ เม็ด ทั้งหมดก็จะเม็ดยี่เม็ดยังตัวสบาย
ไประดับน้ำ
โอ้ยเบิ่งจะได้รู้เรื่องแล้วนี่เพิ่น แม่นครับ
ขึ้นแบบนี้เด้อ
มันตำเพิ่มเดียวขึ้น
นอนเบิ่งกันนะครับมันได้บ่นอนเบิ่งกันน่ะ
ตัวใดต่ำ
มันก็
เอามันก็สรุปมาใส่กันเลย
นี่ครับมันก็ทำคู่สาเนี่ยมันก็
เที่ยงกัน
ตามระดับน้ำมัด
แต่เจือน้อยสิเนาะ
ครับ ลงมาลงเบิ่งทั้งหลังเลยครับ
ทีมันเขาอยู่มันสูง
แม่น ที่สีมันสูงหมู่นี้ ของมันต่ำ
พอทีมันข่อยทั้งนี้จักหน่อยนี่ มันจะข่อยทั้งนี้จักหน่อยครับก็ข่อยลงไปพุ่น
เอา เอาซื้อได้ไหม เดี๋ยวจับไหมกันนะ ตีงสายแห่งนะ
มันทั้งผีสูงเลยไปเติ้งสูงทั้งผีสูงกว่าทั้งพุ่น
เอา
เหมือนเก่าจักหน่อย
ไปลองไปจับ
ประมาณนี้คนละบัก
ลองไทยเสานั่นไปหาเสานั่นมันกันนะ
เอาเบิ่งน้ำเนี่ย
นอนลง
มันมาถึงหรอก
ทำไมเราเบิ่งน้ำเนี่ยมาใส่เสานี่ไปเบิ่งมาเดียวแบบรับเลย
โอ้เดือดร้อน
นั่นขีดไว้เส้นน่ะเห็นบ่บางขีดอ่ะ พลังมีคนนะ
งานเที่ยงเที่ยงเลยเพียงเด่นโอ้ย
เอา มา
จักเส้นก็
สูงขึ้นมาจากเส้น
คือบ่ไม่นะเสามันเงามัน เก่งปวดวะ เดี๋ยวไปขีดเด้อ
ก่อนถึงแฮะ จงไว้ซื้อโง่ให้ลูกน้องแหน่
เก่าๆครับ เสร็จครับเดินทางกลับบ้านครับ
ขั้นแรกไอ้จักพันเลย
ตั้งในหนาเด้
ตอนเก่าๆซะ
นั่นแหละเขามีไหนหนาเลยคนใหม่
บัสซาวเป็นโชเฟอร์ครับ
โลเฟืองในคนขับ
โชเฟอร์ประจำ
ไอ้หนามันเป็นว่าฟาด6,000มันเจ็ด
ไว้มันก็สิพูด
6,000ติ แล้วมันเขาสิเหลือแค่60,000กัน
เอาไปได้ก็หลวไผ่วะ
รถแมคโครเวียงลงมาหันได้วันนั้น
มือเลยทางที่ไหน
ได้เยอะ
เด้ นี่แม่ตอนลงมา
กวางครับ
เดี๋ยวลงมาเลยเหรอ
รอติดตามดูครับว่าแปลงนี้เราจะได้ถมไหมครับ
คือว่าหมูนี่ล่อแหลม
น่าปล่อยเขาเงี้ยมตัว
ครั้งนี้เดี๋ยวก็ซ้ำเดี๋ยวก็เหลือรถแล้ว